กันไปนะเนี่ยอย่างที่บอกอาการไม่ค่อยดีเลยอะคุณเจมส์
ทำไมคะ
ทำไมดูแบบว่าครึ่งขั้นครึ่งตัวเหมือนจะป่วยอ่ะ
หมอคะ คือหนูเป็นพยาบาลหนูรักษาได้นะคะ
อะ
ไหนคะ
พี่ต้องการหมอค่ะพี่ไม่ต้องการพยาบาลชะนี
ในแพทย์ยศฉีดยาหน่อยไหมฮะ
อะไรนะคะ
ให้นายแพทย์ยศลินฉีดยาหน่อยไหมฮะ
โอ้ พี่ก็เห็นว่าแบบมีหมอหล่อๆอยู่ตรงนี้ไง อะไรอย่างเงี้ย ก็คุณหมอช่วยรักษาพี่เจ๊แหม่มหน่อยได้ไหมคะ
งั้นก็ต้องเป็นผมนะครับ
เอาอย่างนี้
อะไร
พี่ก็อยากให้อาการมันหายเร็วๆพี่ขออนุญาตมาตรงนี้
อาการดี
ช่วงนี้เนี่ยต้องปล่อยนางไปนะจ๊ะ ให้โอกาสนางบ้าง
ต้องเข้าใจพี่นิดนึงพี่เป็นพวกป่วยง่ายกระสอบกระแส
อ่า ครับ
แล้วยังไงอะทำยังไงอะเราต้องทำยังไงถึงจะหายอะ
เพราะฉะนั้น เป็นหมอเนี่ยก็ต้องวัดชีพจรก่อนครับผม
เหรอ
ต้องฟังชีพจรก่อนครับ
เหรอครับ ชีพจรคุณเจ๊แหม่มเต้นเป็นยังไงบ้างครับหมอ
รัวเชียวครับ
หายตัวเลย เห็นไหมเอาเรื่องจริงมาพูดอีกแล้วว่า
เราไม่อยากวัดชีพจรคนป่วยเราอยากวัดชีพจรหมอ
โอ้
เสียง
แต่เนี่ยหมอฟังชีพจรแล้วเป็นไงอาการปกติไหมฮะไม่ปกติใช่ไหมฮะ
ไม่ปกติครับ
ไม่ปกตินะแต่จะบอกคุณผู้ชมว่าบอกทุกคนว่าก่อนจะมาเจอหมอเนี่ยก็ไปเจอหมอดูมาแล้ว
ค่ะ อ้าวเกี่ยวอะไรกับหมอดู
อ้าวหมอดูบอกว่าก่อนจะป่วยเนี่ยนะคือเขาบอกว่าป่วยเสร็จแล้วปุ๊บจะเจอเนื้อคู่ทันทีเลยอ่ะ
แล้วยังไงก็ต้องมีวิธีเช็คหรือเปล่า
ใช่สิ
เช็คยังไงอะคะ
เขาต้องมีวิธีการตรวจสอบกับคุณหมอหมอดูว่ามานะ ทำไมคุณหมอมองอย่างนั้นล่ะ กลัวอะไร
เปล่าเปล่าครับ
อ๋อเป็นหมอก็ต้องรักษาคนไข้
หมอมองแบบไม่แน่ใจ
โอเคโอเคครับ
แต่เขาบอกหมอดูเขาบอกว่าต้องพิสูจน์อยากรู้ไหมเขาต้องพิสูจน์ยังไง
อ่า
รับรองว่าหายแน่เลยงั้นคุณหมอต้องดูนะว่าเขาจะพิสูจน์ยังไงเอาทุกคนจับตาดูให้ดีนะ
ได้ครับ ผมว่าหายชัวร์
หายทันทีเลยอ่ะ หายป่วย
หายทันทีเลย
โอ้โห หายหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่แน่ๆคือฟินค่ะ
โอ๊ยนี่
ฮะ
แฟนคลับทำงานนะคะระวังนะคะ
โอ้ ไม่เป็นไรเขาเข้าใจ
แฟนคลับเนี่ยเขาไม่ได้กรี๊ดอย่างเดียวนะพี่จะแบบกรี๊ดแล้วเขาไม่ได้
ทำไมแก้มนุ่มจังเลยอะ โทษโทษโทษ ทำอะไรไม่ถูก
พี่เจแมวพอก่อนแค่นี้พอแล้วพี่เดี๋ยวก็ได้เสียชีวิตกันไปข้างหนึ่งพี่
โอ้เดี๋ยวจะกลับบ้านไม่ได้ดูยังไง
อายุปูนนี้แล้วเดี๋ยวมันจะแรง ว่าก็เพลาๆลงบ้างนิดนึงอ่ะให้นักแสดงนะคะแนะนำตัวกันก่อนดีกว่าว่ามีใครบ้างนะคะเชิญเลยค่ะ
อ่า เชิญเลยครับทางขวาก่อนก็ได้ครับทางขวาก่อน
ผมก๊อตจิรายุตันตระกูลนะครับรับบทเป็นยศวินครับ
เดี๋ยวคือรายการเราครึ่งชั่วโมง
ครับผมเขา
จะกรี๊ดกันตลอดครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวมัน
กลับไปกรี๊ดวันพรุ่งนี้เลย
ไปนะคะ
ขออนุญาตแนะนำตัวด้วยนะครับผมดีเจแมนธนพลกุญชรวิทยานะครับไกลเลิกนะฮะขอบคุณครับ
ทางนู้นก่อนทางนู้นทางนู้นก่อนทางนู้นก่อน
ค่ะณธิดาเสวนวณิกุลค่ะปูเป้ค่ะรับบทเป็นสุนันท์ค่ะ เนย โชติกาค่ะรับบทเป็น พยาบาลหม่อมหลวงมาลาตีค่ะ เบลล่ารานีค่ะรับบทกรองแก้วค่ะ
คุณหมอ ถ้าคุณหมอไม่มั่นใจเดี๋ยวไปให้อีกข้างหนึ่งนะเพราะเมื่อกี้ไปข้างหนึ่งแล้วอะไรอย่างนี้
ผมเจมส์จิรายุรับบทเป็นนายแพทย์หม่อมราชวงศ์พุฒิภัทรจุฑาเทพ
โอ้ ต้องบอกว่า ตั้งแต่เป็นพิธีกรรายการนี้มาผมเกิดมาไม่มีครั้งไหนที่แฟนคลับกรี๊ดดังขนาดนี้นะฮะ
และกรี๊ดต่อเนื่องกันอย่างยาวนาน
ถูก
กรี๊ดต่อเนื่องกันอย่างยาวนานนี่กลับบ้านบอกแม่เสียงแหบไปไหนมา บอกแม่หรือเปล่า เอาล่ะเรามาคุยกันเรื่องละครบ้างดีกว่านะคะละคร
ใช่จริงๆจะบอกว่ามันมีที่ไปที่มาของมันอยู่สำหรับละครเรื่องนี้นะฮะเพราะว่าเป็นละคร
ใช่ค่ะ
พีเรียดเป็นละครย้อนยุคเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นได้ในละครนี้ก็คือเรื่องของคำพูดคำจา
กิริยามารยาทท่าทางอะไรทั้งหลายแหละยากเนาะยากไหมจ๊ะ
ใช่
ยากมากค่ะ
ต้องทำยังไงบ้าง
เป็นยังไงบ้างโอ้ต้องปรับอะไรเยอะนะ
เป็นตัวที่เป็นปัญหาเพราะว่าจะเป็นฝ่ายที่โดนกระทำตลอดแต่ว่าเวลาแสดงออกมันจะแสดงออกไม่ได้เต็มที่เหมือนแบบคนปัจจุบันนะคะเวลารู้สึกอะไรหรือว่าชอบคุณชาย เงี้ยก็คือจะต้องเก็บอาการ
ใช่
อันนี้ในเรื่องเนี่ยเขายังเรียบร้อยนะแต่อันนี้คือนางร้ายนางร้ายต้องเป็นนางร้ายพีเรียดนะจ๊ะต้องเป็นนางร้ายพีเรียดไม่พอเป็นนางพยาบาลด้วยนะจ๊ะละลายด้วยและเป็นหม่อมหลวงอีกต่างหากชาติตระกูลนี้
เออ
ใช่ค่ะ
จะต้องร้ายยังไงอ่ะ
ต้องนิ่งกว่าทุกเรื่องที่เคยเล่นมาค่ะเราเป็นคนที่เล่นละครแล้วค่อนข้างตัวนิ่งๆเป็นคนนิ่งแต่ว่าเรื่องนี้ต้องนิ่งค่ะที่สำคัญเนี่ยบทยาวมากเพราะฉะนั้นคำอะไรอย่างเงี้ยจะต้องแบบว่าต้องจำไปเยอะนิดนึงต้องเทรนนิดนึง
อืม
อืม
พี่เจ๊แม่มันไม่อยากถามคำถามต่อไปเลยอะ
พี่ถามเองเออ อีกหนึ่งที่เราจะเห็นว่าเขาเล่นยากมากๆเลยคือบท love scene
เนี่ยหนูไม่อยากถามเลย
พี่ก็ไม่อยากรู้
ถามปุ๊บเนี่ยมันเข้าทางพี่เจ๊แหม่มเลยไง
ว่าพี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยพี่จะให้เขาสาธิตให้ดู
เออ
เออ
มันต้องมีแบบเปรียบเทียบไงพี่แบบยุค
อ๋อ
love scene แบบยุคสมัยนี้
อ่าอ่า
กับแบบโบราณเขาต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า งั้นเอาอย่างนี้ในเมื่อน้องเบลล่าเขาอาจจะลำบากในการแสดงออกเขาเรียกว่าเป็น สาวพยาบาลเป็นผู้หญิงมาก่อน
ใจเย็นครับพี่
ใจเย็นเออ เออเขาต้องทำยังไงอะน้องเบลล่าอธิบายให้ฟังหน่อยสิเวลาเล่น love scene อะ
ต้องให้พ่อลิงใช่ไหมคะ
คือผู้หญิงอะแสดงออกอะไรมากไม่ได้ก็คือต้องรอฝ่ายชายเขาเริ่ม
เออ เออฝ่ายชายเป็นคนเริ่มแล้วฝ่ายชายก็ต้องเริ่มยังไงอ่ะ
เออ
จริงๆแล้วในเรื่องของเรานะครับก็มี love scene ไม่ค่อยมาก ไม่ค่อยมากเลย แต่เรียกว่าหวานกันทั้งเรื่องครับ
สมมุติได้ไหมสมมติว่าถ้าเกิดแบบพระนางสมัยนี้ปัจจุบันอย่างเงี้ยเขาก็จะมีแบบบางทีผู้หญิงหอมแก้มผู้ชายบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมถ้าบอกรักกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดว่าเป็นสมัยก่อนเนี่ยทำยังไงอ่ะ
ก็ส่วนมากสุดก็จะเป็นแค่จ้องหน้าอะไรกันอย่างนี้เฉยๆมองตากัน
มองตากัน
อยากเห็นไหมคะ
แหมเมื่อกี้ไม่อยากเลย ยากยากยากตลอด
ถามพี่เจแบบอยากสาธิตไหมคะ
โอ้ยไม่ต้องถามจ้า มองตาให้ไม่รู้อีกเหรอ อยากสิ
ใจเย็นใจเย็น
สาธิตไหมสาธิตไหมสาธิตไหมบอกรักกันนิดนึงค่ะ
เขาเขินจริงอ่ะเขาเขินกันจริงๆไหนลองซิลองซิ
เป็นแค่มองหน้าครับ
เอาแล้วแต่เลยค่ะอยากทำอะไรก็ทำเลยค่ะ
เราไม่ยอมพี่ยอมแพ้แล้ว เราไม่ได้
น่ารักจริง
พี่แมนเอาอย่าไปยอม
ไม่เขาบอกว่าฝั่งนี้แมนกับก็บอกว่าอย่าไปยอมอย่าไปยอมเขาเยอะ
อย่าไปยอมอย่าไปยอม
จะบอกว่า love scene แบบพีเรียดนี่มันดูแบบมันตื่นเต้นเนาะ
โอ้
ดูลุ้นเดี่ยวมันดูลุ้นว่าจะโดนไม่โดนจะเอายังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่
มันตื่นเต้นเนาะมันตื่นเต้นดี
เอ้ย
ชอบ
ในบทอื่นอะอย่างสมมติว่าน้องก็แสดงเป็นไงบ้างความยากง่ายในการเล่นละครเรื่องนี้
ผมยากมากเลยครับในการที่ปลุกปล้ำเบลล่าคือ มันฝืนความเป็นตัวเองนะฮะ คุณแมนครับผม
แต่ผมเห็นในทีวีพี่นะครับหน้าหื่นมากเลย
ครับผม
แมน
แสดง
มันมีอะไรยากกว่านี้เดี๋ยวดูพี่
ไหนครับ โอ้ยคุณรู้เลยนะคุณ
เออ
ก็ไม่ยากครับพี่นี่ฮะก็แค่นั้นแหละครับก็
แหมนี่ไม่ยากเลยนะ
น้องเขาก็แสดงดีด้วยนะครับแล้วก็เป็นเหมือนกับผู้ร้ายพีเรียดเพราะว่าเราก็เลวทั้งบ้านใช่ไหม
เออ
น้องสาวผมก็เลว
น้องสาว
คุณแม่ยิ่งเลวรู้เลยว่ามันถ่ายทอดทางสายเลือด แต่ยากตรงที่จะปล้ำเบลล่านี่ผมมันฝืนใจครับผม ใจอยากปล้ำเจมส์มากว่า โอเค
เริ่มกลับมาสู่ทาง
เขากำลังมาแรงคุณ
ถามน้องสาวบ้างน้องสาวบ้างเมื่อกี้บอกน้องสาวบอกว่า
น้องสาว
นิสัยดีทั้งตระกูลว่าอย่างนั้นเถอะเรื่องนี้เป็นยังไง
ถ่ายทอดความสายเลือดจริงๆค่ะก็ ร้ายกันทั้งบ้านแต่ว่าจะร้ายกันแบบ คนละแบบอย่างเงี้ยค่ะอย่างพี่ชายอย่างพี่แมนอย่างเงี้ยเขาก็จะร้ายแบบ อารมณ์แบบ
เที่ยงคืน
ก็
ใช่ ใช่
พี่
ตลอดเวลา
คือคนนี้ดูสุภาพนะ
แมนไม่ต้องเสียเวลาซ้อมหรือว่าไม่ต้องเสียเวลาทำสมาธิ
อยู่ในสายเลือด
ใช่ค่ะกับซีนนี้นะคะพี่แมนก็จะเล่น5 4 3 2ตามในบทที่ปลุกปั้มมาเลยนะคะ
มาเลยมาเลยอย่างนี้
นอกจอ ก็แบบนี้
ไม่ใช่ต่างกันเลย
จอยจริงครับผม
เออ
ค่ะยากค่ะบทร้ายร้ายแบบพีเรียดก็ยากอย่างที่พี่เจมบอกว่ามันเป็นคำพูดในสมัยก่อนอย่างเงี้ยอย่างตัวเป้เองอย่างเงี้ยคำพูดบางคำไม่เคยได้ยิน
อืม
แล้วก็บางทีเราอ่านบทเราตีความไม่ออกว่าเอ๊ะ คำนี้แปลว่าอะไร
แปลว่าอะไรอ่ะเราไม่รู้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ก็จะไปหนักใจเรื่องบท
อืมแล้วก็พระเอกของเราค่ะต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยต้องสวมบทบาทเป็นคนที่โตกว่าอายุจริงมากก็เลยต้องมีการแอปกันแอปหน้าแก่ ซึ่งแอปได้เนียนมากแอปยังไงแอปหน้าแก่ซิเจม
พี่ครับ จริงๆแล้วหน้าแก่เนี่ยไม่ควรจะเหมาะกับพระเอกต้องเหมาะกับแมนนะ
อันนี้แอปตลอดเวลา
ไม่มันเอาไปพี่แก่อยู่แล้ว
อ๋อ แก่แล้ว
เอ๊ะพี่จะแบบยังไงเนี่ย
ผมก็เข้าใจผิดนะว่าพี่แอปแก่มาตลอดเวลา
โอ้ไม่พี่เป็นการแสดง
เดี๋ยวก่อน
อ๋อเป็นการแสดง
โอเค ขอบคุณมากเจมส์
ขอ ขอดูหน้าปกติก่อนขอดูหน้าปกติก่อนดูหน้าปกติ แล้วไหนแอปหน้าแก่
หน้าตาแมนยังไง
ถ้าเราสองคนทำเขาจะเป็นแบบเมื่อกี้ไหม
ไหนก็ลองทำซิว่าท่านี้เหมือนเจมส์คนเมื่อกี้ไหมหนึ่งสองสาม อ่ะพี่แมนเฮ้ย อย่าเลยโอเคครับ
เอาล่ะต้องบอกว่าโอ้โหทั้งเบื้องหน้าก็สนุกแล้วเบื้องหลังก็สนุกมากเลยยังมีอะไรมาเม้าท์มอยกันอีกเยอะมากๆต้องติดตามชมกันนะคะตอนนี้เราพักแค่นี้ก่อนดีไหม
ดีครับผมแล้วอย่างที่บอกนะครับว่าต้องบอกแฟนคลับทุกคนว่าจากนี้ไปอีก3
นะคะพี่เจแมน
สัปดาห์เราจะได้สนุกสนานกับบทเพลงเพราะๆจากละครเรื่องนี้และนักแสดงจากละครเรื่องนี้เช่นเดียวกัน
เอาเป็นว่าใครอยากเห็นเจมส์เต้นใครอยากเห็นเจมส์ร้องเพลงแล้วก็ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ นี่นะคะต้องขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับนักแสดงจากละครเรื่องคุณชายพุฒิภัทรค่ะ เราให้ไปพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ค่ะขอบคุณนะคะ
ใช่ครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ